สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Accessory to Car กันนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของปลั๊กไฟ MAZDA ปี 2003 ถึง 2018 ค่ะ โดยปลั๊กตัวนี้นะคะจะสำหรับวิทยุใหม่ค่ะ ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะใช้ได้กับ MAZDA ทุกรุ่นนะคะ เช่น MAZDA 2 ปี 2008 ถึง 2012 MAZDA 3 ปี 2003 ถึง 2012 MAZDA BT 50 ปี 2006 ถึง 2012 ส่วนปีอื่นอาจจะต้องดูที่หลังเครื่องวิทยุให้แน่ใจค่ะ เรามาที่สีสายไฟกันนะคะ สีแรกค่ะ คือสีฟ้า สีฟ้าคือสายไฟเลี้ยงเสาหรือเสา A สีฟ้าคาดขาว ไฟเลี้ยงแอมหรือต่อเข้ากับแอม สีแดงหรือ ACC สายต่อสวิตช์กุญแจ เมื่อดับเครื่องวิทยุก็จะตัดไฟและดับลงพร้อมกับระบบในรถ สีเหลืองหรือแบตเตอรี่ 12 โวลต์สำหรับต่อกับสายไฟที่พ่วงมาจากแบตเตอรี่ เพื่อนำไฟออกมาเลี้ยงวิทยุด้วยกำลังไฟ 12 โวลต์ สีดำหรือกราว เป็นไฟลบสามารถต่อกับตัวถังหรือต่อเข้ากับปลั๊กวิทยุได้เลย สีส้มหรือ dimmer สำหรับต่อไฟหรี่ เมื่อเปิดไฟหรี่ ไฟที่หน้าปัดวิทยุก็จะ drop ลง สีขาวและสีขาวคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหน้าซ้าย สีเทาและสีเทาคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหน้าขวา สีม่วงและสีม่วงคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหลังขวา และสีเขียวกับสีเขียวคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหลังซ้ายสำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ